ฮักพ่อฮักแม่เด้อครับ บ่ว่าลูกสิพ้อหยังกะสิสู้หาเงินมาให้พ่อให้แม่คือเก่าครับ
มานี่เขาสิจัดฟันให้
จัดแบบไหนล่ะหมอ
เออมานั่ง มานั่งลงเอื้อยสิบอกว่า
โอ้ยแต่ว่าเอี้ยบอก
ยิงแขว เอาคอนก้อนมา
มันก็มีแต่แนวเดียวออกเดี๋ยวมันจะเหลืออหย่างเนี่ยพ่อ
สิพาพี่น้องมาจอบเบิ่งแม่กับลูกลักกินหยังอยู่หลังเวทีพี่น้อง คือบ่ปากพุ่นน่ะแม่หน่อย น้องอุ๋งอิ๋งยิ้มเปื่อยๆอยู่พุ่นน่ะ สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องผู้พ่อกับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 คือเก่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ทางโคราชนะฮะอำเภอสูงเนินวัดบุใหญ่กะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียดายครับฝนลิ้นแม่ ฝนลิ้นอยู่เบิดคืนพี่น้องคนกะพอประมาณเนาะแต่ว่าก็มาให้กำลังอกกำลังใจอีหลาน้อยคือเก่าพี่น้องเต็มหน้าฮ้านซาบลาบคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะสวยสดงดงามคือเก่านะฮะอ้อลงเพิ่นแล้วก็โอ้ยงามคือเก่าละอีหลาน้อยนะฮะกับครูหมอนอิงกับพากันรับทิปรับมาไล่นะฮะถ่ายรูปจับไม้จับมือคือเก่าพี่น้องกิจวัตรประจำวันของน้องก็สิเป็นจังซี่นะครับในส่วนมื้อแลงนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ทำการแสดงอยู่ทางปราจีนบุรีเด้อพี่น้องเด้อปากทางบ้านคีรีนะฮะตำบลโคกไทยอำเภอศรีมโหสถนะครับจังหวัดปราจีนนะครับมื้อแลงไปกำลังอกกำลังใจอีหลาน้อยหลายๆนะฮะทางนั้นบาดนี้ก็สิพาพี่น้องหันมาเข้าสู่ในการโยกย้ายตลกสองท่านนะฮะก็คือเงาะน้อยกับบ่าวติ๊กเนาะสองคนพ่อโจกะสอนวิชาความรู้ให้แล้วแล้วว่า บักหลาไปอยู่กับพ่อหมูหยองเด้อมันสิได้ดังๆปังๆว่าซั่นแต่ว่าเงาะน้อยว่าจังไดพี่น้องตะลิโตนลิตนพ่อผมบ่ไปเด้อครับผมสิอยู่กับพ่อว่าซั่นพ่อโจเลยว่าพอเบิ่งคักแล้วมาทางหมอลำมันบ่คือดอกบักหลาว่าซั่นบ่พอสิดังบ่พอสิได้เงินได้คำว่าซั่นให้ไปอยู่นำพ่อหมอหยองไปเป็นอินฟูเด้อว่าซั่นไปเฮ็ดคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์เนาะคือพ่อหมูหยองจังซี้คือเสียงเพลวจังซี่เนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนนะฮะอย่างซ่องดูฮี่จังซี่รายได้เพิ่นได้ดีๆพี่น้องบ่ธรรมดาเด้นะฮะบักหลาเงาะน้อยนี่ได้วิชาความรู้จากพ่อโจแล้วก็คือสิบ่ขัดสนปานใดนะฮะเพราะว่าพ่อโจได้บอกได้สอนทุกสิ่งทุกอย่างแล้ววิธีทำคอนเทนต์วิธีถ่ายทำนะฮะได้ความรู้จากตรงนี้ไปหลายนะครับแต่ว่าก็ตะลิตนเงาะน้อยอยู่ดอกคิดไปคิดมาก็ได้แกก็อยากมาเป็นนักร้องเนาะแต่ว่าวาสนาคนเฮาหรือตัวตนอันแท้จริงของเจ้าของมันบ่หมอลำบัดนี้มาทางหมอลำมันบ่รุ่งว่าเอาไปพ่อโจเบิ่งแล้วขับไปทางเฮ็ดคอนเทนต์ทางอินฟูนี่สิรุ่งอยู่ว่าซั่นพอเบิ่งแล้วว่าเอาไปแกต้องไปทางนั้นเนาะจักสิเฮ็ดจังได๋แต่เฮาเป็น FC ก็ได้มีแต่ส่งกำลังอกกำลังใจให้เนาะพี่น้องลิตนสงสารแกอยู่ดอกแกก็เป็นหมู่ดอกกันกับน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะเพิ่นเกิดพร้อมกันเพิ่นเอิ้นกันเฮ้ยหมออยู่นี่ล่ะ นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามตนโตของเจ้าของเนาะในใจเฮาอยากเปลี่ยนอยู่แล้วนักร้องหมอลำแต่ว่ามันเป็นบ่ได้ตลกจังซี่ก็เป็นบ่ได้เป็นยากเด้พี่น้องตลกก็ได้ถ้าบ่มีพรสวรรค์หรือดวงมันบ่มาทางนี้มันก็บ่ได้พี่น้องนี่คือจังเงาะน้อยกับติ๊กนี่อยากมาเป็นตลกก็บ่ได้ บ่คือว่านั่นไปอยากเป็นหมอลำเป็นพระเอกก็บ่คือก็บ่มีแนวคือในวงหมอลำบอสโจก็เลยเอาไปฝากเพื่อนเพิ่นเนาะหมูหยองกับเฮเล่มังกรลิดซิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขายรถขายล่านะแล้วเพิ่นก็สร้างคอนเทนต์นี้พากันเฮ็ดคอนเทนต์นำนะครับก็จังได๋ก็สู้เอาเด้อบักหลาเงาะน้อยเอ้ยขยันไปอยู่ไสเฮ็ดความดีไว้บักหลาให้เพิ่นฮักเพิ่นหอมขยันเป็นคนดีอยู่ไสก็มีแต่คนฮักไปบ่ได้หรือว่าจังใดขัดสนแนวใดก็จังกลับมาหาพ่อโจนะฮะมาขออยู่กับพ่อโจก็ได้ตัวบัดสุดท้ายแม่นบ่ไปสู้ก่อนบักหลาไปสู้ก่อนตามพ่อโจบอกเนาะไปอยู่กับหมูหยองนี่ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาดีเด้แม่นบ่พี่น้องนะครับเพราะว่าเงาะน้อยก็อายุยังน้อยอยู่นะครับต้องไปเรียนรู้ไปค้นหาตัวเองให้พ่อเด้อบักหลาเด้อเพื่อมันจะดังจะปังไปข้างหน้าเนาะพ่อโจเราได้สร้างตัวตนให้แล้วแม่นบ่บ่แน่ในอนาคตข้างหน้าบักหลาอาจจะมีเงินมีทองเป็นเสี่ยก็ได้เด้เสี่ยเงาะน้อยแม่นบ่ว้ายบ่แน่เด้พี่น้องดวงคนเฮาเนาะเฮ็ดบ่ถูกหม่องถูกจุดมันก็อยู่พอส่ำนี้ล่ะแต่ว่าคันไปถูกหม่องถูกจุดพี่น้องเอ้ยจวดๆคือบั้งไฟแสนนี่บอสโจเราก็ได้มองอนาคตไว้ให้แล้วล่ะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความอดทนความฝึกฝนตัวเองบ่ว่างานแนวใดพี่น้องขยันอดทนมีใจรักในองค์กรเฮ็ดดีทำดีมันก็สิมีแต่สิ่งดีๆต่อไปภายภาคหน้าเนาะพี่น้องคำเว้าของอีหลาอุ๋งอิ๋งหยอกกันกับเงาะน้อยมื้อนั้นผมหาคลิปบ่พ้อพี่น้องแต่ว่าผมจำได้อยู่น้องอิงว่าเอาเงาะเฮาให้โตอาจจะบ่ได้อยู่นำกันเฮาว่าซั่นน้องอิงเว้าแม่พี่น้องวาจาสิทธิ์อีหลีเด้พี่น้องน้องอิงได้เว้าหยังนี่ตอนนั้นผมก็บ่ได้เอะใจอีหยังนะฮะก็ฟังแล้วก็สนุกสนานม่วนๆกันไปเนาะเพิ่นหยอกกันนะแต่ว่าคลิปนี้ก็สิเป็นลางสังหรณ์อีกแล้วพี่น้องน้องอิงว่าสิถอนฟันให้เงาะน้อยเนาะเงาะน้อยเลยว่าสิเอาออกทุกอย่างทุกอันบ่ว่าซั่นเงาะน้อยว่าอันนี้ก็อาจเป็นลางสังหรณ์ก็ได้พี่น้องเอาออกเทิงแขวเอาออกเทิงงานก็เลยมีคำสั่งด่วนสั่งปลดสองดาวตลกนี่ล่ะพี่น้องไปอยู่กับหมูหยองเนาะอาจจะเป็นลางสังหรณ์ก็ได้เนาะพี่น้องเอามาฟังคลิปเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเชิญครับ
มานี่เขาสิจัดฟันให้
จัดแบบไหนล่ะหมอ
เออมานั่งมานั่งลงเอื้อยสิบอกว่า
โอ้ยแต่ว่าเอี้ยอีบอก
ยิงแขวเอาคอนปอนมา
มันสิได้ใส่แขวปลอมด้วยลูก
ขั้นตอนต่อไป
เฮ้ยขั้นตอนต่อไปคือทุบ
ทุบ
แม่นทุบแขวโตนั่นล่ะ
เจ้
ออกก็สู้พ่วง
ไว้ใจได้เลยทันตแพทย์หญิงอุ๋งอิ๋ง
เอามือเลยวะ
เออโอเคเดี๋ยวมึงเอาคอนปอนมา
เอามือเลยคือมีแต่แนวเดียวออกเดี๋ยวมันสิเหลืออหย่างเนี่ยพ่อ
นี่แหละครับลางสังหรณ์บัดสุดท้ายก็ได้ออกอีหลีเนาะตัวสิได้ดับได้ดีในอนาคตข้างหน้าขยันอดทนฝึกงานให้มันเก่งไปอยู่กับพ่อหมูหยองแล้วก็ตั้งใจเฮ็ดงานนำเพิ่นเพิ่นบอกหยังก็บ่ต้องค้านต้องนั่นนะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเฮาสิขยันส่ำใดสิตั้งอกตั้งใจส่ำใดนะฮะเพื่ออนาคตข้างหน้านะครับมีแต่สิ่งดีๆนะฮะผู้ใหญ่เพิ่นบอกไปเพิ่นฝากไปนี่แหละพี่น้องวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าผู้ใดสิมาอยู่นะฮะก็มีกระแสเบิดพี่น้องเพราะว่าเป็นหมอลำโซเชียลเนาะพี่น้องก็มีกระแสมีคนรู้จักเบิดผู้ลางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปในทางที่เสียหายผู้ลางคนก็ถูกดราม่าจังซี่เนาะหลากหลายเรื่องเล่านะฮะ มันคือว่าล่ะ หมอลำโซเชียลพี่น้อง แต่ดีอย่างหนึ่งเฮ็ดให้คนทั่วโลกทั่วประเทศรู้จักตัวตนของเฮานะฮะ คันเอ่ยชื่อว่าเงาะน้อย เขาเจ้ารู้จักเบิดพี่น้องเอ้ย นี่คือเรามีตัวตนของเราแล้ว แม่นไปอยู่ไสก็ง่ายนะฮะ คือพ่อโจเราปูทางไว้ให้แล้ว มิฉะนั้นบ่ต้องไปเสียอกเสียใจบักหล่า ตั้งใจทำมาหากิน เพื่ออนาคตในวันข้างหน้าเนาะ ก็คือสิเป็นทางการแล้วล่ะพี่น้อง แต่ก่อนเงาะน้อยลำเพลิน Official เนาะ บัดนี้เราได้เปลี่ยนใหม่แล้วเด้พี่น้อง เป็นเงาะน้อย Channel บัดนี้ นี่คือช่องของเราเลยพี่น้อง บัดนี้ ติดตามได้ตามช่องทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ และมื้อนี้เมื่อกี้นี่นะฮะ เงาะน้อยได้เคลื่อนไหวแล้วพี่น้อง เราได้โพสต์ลงพี่น้อง สิมาอ่านสู่พี่น้องฟังครับ เงาะน้อย ชื่อนี้ดีมากๆ ครับ ว่าซั่นเพิ่นว่า ขอบคุณบอสโจ ขอบคุณเสี่ยนนท์ ขอบคุณซ้อนุช และทีมงานบริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆ คน ขอบคุณองค์กรที่สร้างชื่อให้เงาะน้อยและให้โอกาสหลายๆ อย่าง จนมีประสบการณ์จริงครับ ผมก็มีแค่สัญญาใจ 2 ปี ตอนนี้ก็ครบรอบพอดีครับ ว่าซั่นแกว่า ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและให้กำลังใจนะครับ ผมไม่ได้มีปัญหากับใครนะครับ ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเดินไปทางไหน ก็ยินดีกับตัวเองเสมอครับ ฝากเนื้อฝากตัวแน่เด้อครับ ว่าซั่นเพิ่นว่า เพื่อไปเจอบักหล่าอยู่ทางอื่น เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ชื่อเงาะน้อย มักคักครับ มักจนตั้งชื่อหมาเจ้าของครับ ว่าซั่น <laughs> โอ้ย คือหลายแต่เงาะ ชื่อหมาอยู่บ้านก็ชื่อเงาะคือกัน ว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งเอาพี่น้อง เอ้า ขอให้ตั้งใจสู้บักหล่า ไปไสก็ดีเบิด ขอให้เฮาตั้งอกตั้งใจทำมาหากินเนาะ เอา ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อบักหล่าเด้อ เอาครับ ท้ายนี้เนาะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปนี้พี่น้อง แม่หน่อยกับอีหล่า พากันลักกินหยังอยู่หลังเวทีพี่น้อง แม่นส้มบ่พี่น้อง แม่กับลูกมาเป็นตาลิโตนแท้ คือสิหิวคักอยู่ดอก <laughs> เพิ่นหิวมื้อคืนนี่ เพิ่นหิวคักว่าน่ะไป ลอยกินบ่ปากบ่ติง น้องหญิงยิ้มเปื่อยๆ อยู่พุ่นน่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 แหน่เด้อพี่น้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ